สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มมะกัน ไอ้หนุ่มมะกันลูกครึ่งมะกัน กับจีนนะพี่น้อง Caterpillar สามสองสาม จี เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ เจอกับฟุโซตาหวาน Euro True เอฟ เอ็น หกสองเจ็ด เอ็ม หก นะครับ เออ เจอของแข็งน้องแคท นี่น่าจะเจาะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันเมตรครับ หรือว่ากิโลนิวตัน เออดูฟันเอาเลยพี่น้อง ดูฟันนะ นี่ฟัน จัดมาให้ครับโซนบุรีรัมย์ก็ แกะมาจาก อนุศาสตร์นะครับ ฟันสลักก็หกร้อย สลักที่แย่ฟันนะครับ หนึ่งจุดสอง คิว จริงก็รีวิวเยอะแล้วนะ แต่ว่า <laughs> ก็ยังสะใจน้องนี่ลงมาชั้นสองชั้นสามเลย หนึ่งจุดสอง คิวก็ค่อนข้างใหญ่ครับ ในบรรดารถขุด รถขุดขนาดยี่สิบสามตัน เทอร์โบคู่พี่น้องสิ่งที่น่าสนใจคือ อ่า <laughs> สี่สูบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำ เอา ตาหวานมาแล้วพี่น้อง โอ้ สบายมากครับเนิดไหมเนิดโอ้ฝนลงเนี่ย โอ้ซับหน่อย เออน่าจะสองหกแล้วเนี่ย ไปแล้วครับฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ สองร้อยขีดสามอยู่ตรงนี้ครับ โอ้สายแบก เอาดินแข็งไปปูทางก่อนครับ พี่หลงพี่หลง โอ้ฝนจะมาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ขีดสามนะ สาม เอ็ม ครับ สาม เอ็ม ตั้งรับ สิงห์ไฮเทคเอ้า มาดูมุมหนึ่งครับ ทำสีเองนี่สีดำนี่ กระบะก็ สวยนะ สามสองสาม จี เอ็กซ์ ครับ Caterpillar จัดให้พี่น้องได้ชมกันเจอดินตับมาครับ โอ้มีเสียงครางนิดๆ <laughs> ทักทายครับทักทาย อ่าสี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำ Cat C สี่จุดสี่ นะครับ C สี่จุดสี่ เทอร์โบคู่พี่น้อง พลังมานี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับไม่ธรรมดา ถือว่าสุดๆครับนะ ดินสีม่วงเลย วัดรอบเครื่อง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับถือว่าต่ำมาก อัตราสิ้นเปลืองก็ สิบหก ลิตรต่อชั่วโมงครับ สำหรับเชื้อเพลิงเขา รองรับ บี ยี่สิบ ด้วยพี่น้องเออ งัดเข้าไป สาม เอ็ม ตั้งรับครับเอ้ โอ้ อี ดินนี่พี่น้องดูครับ นี่อุ้มประมาณสองตันนะ ฮึบ ยังสดมากครับช่วงล่างไบแท็กเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรครับหรือว่าเจ็ดสิบ เอ่อ เจ็ดร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ไบแท็ก แล้วก็โซ่นี่ ยังหนาปึ๊กอยู่ครับรถยังสดมาก roller เจ็ดตัวครับ carrier สองตัว ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่หรือว่า Made in China นะครับ โอ้ สาม เอ็ม เลย สาม เอ็ม สาม เอ็ม นี่สองสี่นะน้อง เอาเลย โอ้ จัดครับ โอ้หัวปลาดุกไปน้อง ตามไป โอ้ใส่เยอะกันนะ ผ่านครับผ่าน อ่ะขีดสามมาขีดสาม เก่ามากครับสองหมื่นกว่าชั่วโมงชั่วโมงการบินสูง ซี เอช เค หนึ่งครับ อ่าจัดเต็มอุ้มน้อง Cat สามสองสาม จี เอ็กซ์ โอ้ชอบจริงๆครับบุงกี้นี่ เจอตับมาครับ รองรับ บี ยี่สิบ ด้วย ค่าตัวไม่แน่ใจพี่น้อง เออ ตับมาครับ จัดเต็มปุ๊บประมาณสองตันนะครับหนึ่งคิวก็ตันครึ่ง ที่หนึ่งจุดสอง หลอดไฟ แอล อี ดี นะสว่างจัดจ้านนะครับ ถังเชื้อเพลิงนี่ เป็นเหล็กนะครับ ถ้าเป็น Next Gen นี่เป็น ถังพลาสติก เออ เล่นสะใจมากครับ ท่านใดต้องการฟันปีศาจนะครับติดต่อได้ สี่ละห้าร้อยครับ สลักเสียบก็ร้อยหนึ่งร้อยนะครับ เออ อนุศาสตร์บุรีรัมย์จัดให้หรือว่าปาศัก โอ้สเปคบอกไปแล้วเนาะ เจาะแข็งนี่ร้อยห้าสิบกิโลนิวตันนะครับหรือว่านิวตันเมตร เทอร์โบคู่ครับมีรุ่นเดียว โอ้ ใช้เวลาประมาณสองนาทีครับ มีเสียงครางนะ จัดอีลีพี่น้องอย่าลืมว่าสี่สูบแล้วเนี่ย อัดเยอะจริงครับ บุงกีหนาปึกเลย มีใบซื้อมีเพจเรียบร้อยครับนะ โอ้ ตาหวานครับมิสูตาหวาน เอ็ม หก พี่น้อง มิซูมิชิ เออ ขีดสามอยู่ข้างบนครับ โอ้สายแบกสายแบกสุดจัดครับ สองเจ็ดกับสองเจ็ดมีลื่นครับ อีสุเดกาสองเจ็ด วันหนึ่งได้หลายเที่ยวครับนะ น่าจะประมาณสักสามสิบสี่สิบแล้วครับ อ๋อ ชมแคทต่อครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปทางนู้น อึ๊บ พระคุณพ่อแม่ ดูสูตรครับสูตรแกตักเต็มปุ้มจริงครับเร็วด้วย ใครบอกแคทไม่เร็วมาดูคันนี้ครับ สามสองสาม จี เอ็กซ์ ก็จะมีเนกเจนแล้วก็มีนี่ถือว่าตัวท็อปเหมือนกันนะครับ สามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ ก็มีครับนะ ตอนนี้รูปหล่อสามสองสาม เทอร์โบคู่ โอ้อาจจะมืดหน่อยพี่น้องเพราะว่า ย้อนแสง สังเกตที่บุงกีนี่ จัดจ้านมากครับ โอ้ดินแข็งนี่นี่ โอ้ จ้วงเอาจ้วงเอาครับ ใช้เครื่องแคท ปั๊มก็ปั๊มแคทนะครับนะ ว่าตีตราละ จัดจ้านจริงๆครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ แคทเทอร์พิล่าแปลว่าตีนตะขาบนะครับหรือว่านอนบุ้ง สนใจครับดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck สรรหารถขุดให้พี่น้องได้ชมกันครับทั่วทุกมุมโลก ตั้งแต่คุณปู่คุณทวดจนถึงคุณเหลนคุณหลานนะครับ จะใส่เท่าไหร่นี่ โอ้ สองเจ็ดครับสองเจ็ด ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ